กลับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนนักลงทุนครับมาคุยกับผมณัฐวุฒิ รุ่งวงษ์ Live on Facebook นะครับ พุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตลาดหุ้น พังฐานเปลี่ยนเป็นขาลงไปแล้วหรือยังหรือ ว่ายัง ยังน่าจะมีลุ้นอยู่ คำตอบก็คือว่ายังไม่ได้พังฐานลงไปนะฮะ มาอยู่ตรงบริเวณที่เรียกว่าเป็น ด่านสุดท้ายพอดีเลยนะ ราคาปิดเมื่อวานนี้ของตลาดหุ้น แถว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ เซ็ต ห้าสิบ แถวแถวประมาณสักเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรกันแถวนี้นะเป็นด่าน สุดท้าย เอ่อแล้วก็ วันนี้ก่อนที่จะเข้ารายการนะฮะผมก็ได้ เอา ชาร์ตอันหนึ่งมาให้ดูกันนะฮะ ชาร์ตนี้ก็คือว่าเป็นชาร์ตของตัว ทางด้าน ภาพรวมของ ตลาดหุ้นนะฮะ ท่านลองขยับลงไปอีกนิดนึงนะฮะจะไปเห็นหน้าตาของตลาดเป็นยังไง หน้าตาตลาดเป็นอย่างนี้นะครับ โดยภาพใหญ่นั้นคงเรียกว่าเป็นแกว่งตัว อยู่ในช่วงแนวโน้มทิศทางที่เป็น ขาขึ้นในภาพใหญ่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นการ ตก พักฐานกันลงมา พักฐานกันลงมานี่ก็บริเวณ แถวปัจจุบันนี้เรียกว่าอยู่ กรอบ สุดท้ายพอดีนะฮะ เดี๋ยวผมเอาภาพนี้ให้ดูกันเลยก็แล้วกันนะฮะเออไปโดนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แทนที่จะ <laughs> ได้ทาดูเลยปรากฏว่า แฮงฮะ โอเคฮะแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ อืม อ่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยให้หน่อยหนึ่งครับไปขยายภาพนี้เป็นภาพขนาดเต็มจอ ฮะ อ่ะโอเคไปขยายโอเค จะได้เห็นท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพที่มันเป็นรูปใหญ่ๆหน่อยนึงนะ นี่เป็นภาพที่ผมเอามาให้ดู ช่วงเช้าวันนี้พูดง่ายๆนะ โดย เอ่อ เอออันนี้ก็จะไม่ใช่ ของเช้านี้นะฮะ รู้สึกฉกละหกกันอยู่เหมือนกันนะฮะวันนี้ แต่แป๊บหนึ่งนะครับ อืม ก็เลยหาไม่เจอฮะ อืม สงสัยจะไม่ได้โพสต์ไว้ในหน้านี้นะ <laughs> อาจจะ ลืมไม่ได้โพสต์เอาไว้ในหน้านี้งั้นผมพาไปดูหน้า เพจส่วนตัวกันก็แล้วกันนะครับเข้าใจว่าคงจะโพสต์เอาไว้ค่อนข้างที่จะแน่นะ อ่ะเจอแล้วครับ อ่ะเป็นภาพนี้นะอยู่หน้า หน้า Facebook ส่วนตัวผมชื่อหน้า ณัฐวุฒิ รุ่งวงษ์เลยนะครับ ภาพ ที่ผมเอาให้ดูนี่ก็คือว่า ตัว ผมใช้คำว่าตลาดหุ้นอยู่ตรงไหน อัปเดตณวันนี้ช่วงก่อนเปิดทำการ อันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมก็เล่าให้ฟังว่า ข้อหนึ่งอันที่เรียกว่าเป็นภาพใหญ่ภาพรวมของตลาดเนี่ยนะฮะ อยู่ในทิศทางแนวโน้มประเภทขาขึ้น ที่ว่าอยู่ในทิศทางแนวโน้มประเภทขาขึ้นนั้นก็เนื่องจากว่า ราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมาก็คือนับสตาร์ทตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคมเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยทำจุดสูงใหม่ จากเดิมจุดสูงอยู่แถวนี้นะฮะประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย เศษก็ ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย เศษ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อย เวลาที่ตกปรับฐานลงมานั้นก็ ทำ จุดต่ำนะฮะ ก็ก็เป็นการ ทำจุดต่ำที่ ยกฐานสูงขึ้นจากเขตพันสี่พันสามร้อยสี่สิบสามตรงนี้ก็มาเป็นฐานถึงประมาณสักพันสี่ร้อยเศษ ตรงนี้ก็เป็นพันห้าร้อย เที่ยวก่อนนี่พัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ไม่ใช่ฮะแถวแถวตัวเลขประมาณสักพัน ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ ต่อมานั้นก็มีการ ตก เรียกว่าเป็นการพักฐานภาษาฝรั่งเรียกว่า correction โดยภาพหน้าตานั้นเหมือนจะเป็นขาลง ก็คือว่ามีจุดต่ำในทำฐานลดลงมา แต่ว่าพอมาตีหน้าตาตรงนี้เรียกว่าเป็นรูปแบบเรียกว่าเป็นแฟลก ธง ธงที่ว่านี่ก็คือว่าจะมีกรอบความเคลื่อนไหวอยู่กรอบล่างเนี่ยนะฮะ เส้นนี้เนี่ยนะฮะอยู่แถวตัวเลขหนึ่งห้าหกศูนย์ความจริงตัวเลขเป๊ะๆเลยคือหนึ่งห้าห้าแปด แต่ผมเอาให้จำง่ายๆว่าตัวเลขหนึ่งห้าหกศูนย์ ในขณะที่ว่ากรอบบนตรงนี้เนี่ยนะครับของรูปธงดังกล่าวนี่อยู่แถวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหนึ่ง ก็ปัดเศษว่าหนึ่งห้าเก้าศูนย์ เพราะฉะนั้น ให้ความเห็นว่ายังไงให้ความเห็นเอาอธิบายแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆไม่ต้องสลับซับซ้อนไม่ต้องปีนบันไดฝั่งเลยก็คือว่า ช่วงที่ผ่านมานับตั้งแต่หลัง January Effect นะฮะหุ้นขึ้นไปสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย ตัวเลขกลมๆเสร็จแล้วก็ตก ตกแล้วก็ ปรากฏว่า เป็นการพักฐาน การพักฐานที่ว่าเนี่ยอยู่ในรูปแบบของธง ธงที่ว่านี่คือกรอบบนอยู่แถวหนึ่งห้าเก้าศูนย์ไปแถว หนึ่งพันหกร้อย กรอบล่างนี่ ตัวเลขจะอยู่แถวประมาณถ้าเอาตัวเลขเป๊ะเลยนี่คือแถวหนึ่งห้าหกห้า มาถึงประมาณหนึ่งห้าหกศูนย์ เมื่อวานดัชนี ตลาดหุ้นไทยมาปิดทำการอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ จุดสี่สอง ก็ถือว่ามาปิดอยู่ตรงบริเวณปริ่มน้ำ นะฮะร่องแร่ง ว่าร่องแร่งอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าฟันธงว่ายังไงฟันธงว่าให้จับตาดูในวันนี้ หรือสองวันสัปดาห์นี้ ว่าตัวดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยข้อหนึ่ง ยืนเหนือ กรอบที่เรียกว่าเป็น uptrend แล้วก็บริเวณที่เรียกว่าเป็นกรอบ ฐานรับในรูปแบบธงได้ไหม ทีนี้พอพูดไปอย่างนี้คนที่ไม่รู้เรื่องเทคนิคก็จะงงว่ามันคืออะไรก็เอาตัวเลขกลมๆให้ก็แล้วกันว่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ ก็คือถ้าไม่ต่ำกว่านี้ก็แปลว่าไอ้ที่ลงมาจาก หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยตกพักฐาน สักพักก็จะขึ้น ขึ้นจะขึ้นไปไหนก็ จะขึ้นไปด่านแรกในกรอบด่านแรกนี่คือแถวประมาณหนึ่งห้าเก้าศูนย์ แล้วก็ถ้าไปชนะแถวหนึ่งห้าเก้าศูนย์ก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบนนิวไฮ แต่ประมาณ หนึ่พันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แต่ถ้าขึ้นไปชนแถวกรอบบนแถวหนึ่งห้าเก้าศูนย์ไม่รอดไม่ผ่านตกใหม่ตกมาใหม่ ก็จะตกมากรอบล่างแถวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบห้า อะไรกันแถวเนี้ยอีกรอบหนึ่ง นะฮะ เอ่อ คำถามก็ต่อไปมีว่าแล้วเราควร จะทำอย่างไร ผมก็เลยบอกว่าข้อหนึ่ง เอ่อ ถ้ามีหุ้น มีกันอยู่เต็มพอร์ตนะฮะ มีกันเยอะ เอ่อ ข้อหนึ่งควรจะตกใจไหมควรจะตกใจ หุ้นตกมามันก็ธรรมดาก็ควรจะต้องตกใจกันบ้างหรือถ้าไม่ตกใจไม่รู้สมรู้สาแบบ ปล่อยวาง ละเลิกอัตตาเห็นอะไรเป็นอนัตตาไปหมดก็ก็ก็ควรจะต้องไปบวชเพราะฉะนั้นถ้าท่านตกอกตกใจไม่สบายใจขวัญเสีย อาการที่ว่า โอ้โหมันรู้สึกแย่จุกอะไรเงี้ยก็ตามสบายครับเออเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของ sentiment ผมก็ไม่ห้ามตามสะดวก จะตกใจบ้างขวัญเสียบ้าง อะไรบ้างก็ตามสะดวก ในสูตรที่ผมเรียกว่าเป็น trend following system นี่ก็คือว่าอิงตามเทรน ถ้าตามว่ากันตามเนื้อผ้าหลักเหตุหลักผลเวลานี้ก็คือว่ามัน ยังมองว่าเป็นการตกพักฐานปรับฐานอยู่ เราก็ดูไปก่อน ถ้าข้อหนึ่งยืนเหนือแถวหนึ่งห้าหกศูนย์หรือเอาให้ดีหนึ่งห้าหกห้าที่เป็นแนวรับ uptrend ได้ยิ่งดีเนี่ยนะ ก็แสดงว่าคงลงแค่นี้ แต่แล้วก็ค่อยจะฟื้นฟื้นกลับนี่ก็ไปแถวหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าศูนย์ ชนะหนึ่งห้าเก้าศูนย์ก็ขึ้นไปลอยบนหนึ่งหกห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นก็ดูเฉยๆถ้ามีหุ้น หนึ่งอยู่เฉยๆนั่งดูมันยืนได้เออถือ เพราะแสดงว่ามันตกมากรอบล่างเดี๋ยวคงเด้งบนเด้งบนก็หนึ่งห้าเก้าศูนย์หรือถ้าณด่านนี้วิ่งไปพันหกร้อยกว่า นี่ข้อหนึ่ง ข้อที่สอง ผมอยากจะซื้อ อยากจะซื้อที่ผมก็คิดว่า อันนี้ว่ากันตามหลักเหตุหลักผลแล้วก็ตามเนื้อผ้าเป๊ะนะก็คือว่าผมไม่มีหน้าที่จะว่าจะมาเชียร์ให้หุ้นขึ้นหรือว่าจะมาแช่งให้หุ้นตกนะ ถ้าดูวันนี้สองวันนี้ มันไม่ลงมาลึกกว่ากรอบแนวรับที่ตีขึ้นมาเรียก uptrend ก็คือตัวเลขแถวหนึ่งห้าหกห้าบวกลบ หรือไม่ลงมาลึกกว่า ฐานที่เรียกว่าเป็นรูปแบบแฟลตแต่ตัวเลขจริงๆคือหนึ่งห้าห้าแปดผมก็ปัดเศษแถวหนึ่งห้าหกศูนย์แล้วไม่ต่ำกว่านี้ น่าซื้อ น่าซื้อเพราะว่าอะไรแล้วก็มันลงมากรอบล่างแล้วเหมือนสองครั้งที่แล้วเห็นไหมฮะเนี่ยมันลงมากรอบล่างเสร็จมันก็เด้งขึ้นไปข้างบน ลงมาข้างล่างเสร็จก็เด้งขึ้นไปข้างบน ในสำหรับคนที่เล่นรอบคนที่ trading คนที่เล่นระยะสั้น รอบประมาณสัก หนึ่งวันสองวันสองสามอาทิตย์เออน่าเข้า ก็คือซื้อแถวนี้แหละหนึ่งห้าหกห้ามาหนึ่งห้าหกศูนย์ไปขายเท่าไหร่ขายแถวประมาณพันห้าร้อยเก้าสิบพันหก เอ่อ ควรขายไหม ผมก็ต้อง อธิบายว่า มีกรณีที่ควรจะต้องขายนี่อยู่กรณีหนึ่ง อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้ด้วยนะ คือเล่นไปเล่นมาปรากฏว่ามาหลุดแนวรับ uptrend แถวหนึ่งห้าหกห้าเลย หนึ่ง สองเอาให้ชัวร์คือมาพังฐานรูปแบบธงแฟลต สอง เอาว่าตัวเลขสุดท้ายคือหนึ่งห้าหกศูนย์เนี่ยถ้ามันลงไปต่ำกว่านั้นเด็ดขาดนะ ก็ แสดงว่าตลาดเนี่ย พังฐาน ไอ้ที่ลงมาไม่ใช่ปรับฐานแล้วล่ะ พังฐาน เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นทิศทางที่เรียกว่าเป็นขาลง อาจจะเห็นลงแบบแรงๆเร็วๆอะไรเงี้ยนะ ก็ลงไปเท่าไหร่ target น่าจะลงไปตั้งลำกันใหม่แถวพันห้าร้อย เนี่ยถ้าตัวเลขเป๊ะเลยก็ หนึ่งห้าศูนย์สองถึงหนึ่งห้าหนึ่งห้า ก็ หมายว่าถ้าหลุดแถวหนึ่งห้าหกศูนย์ถ้าลงไปหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะครับพันห้าร้อยก็คือหกสิบจุด ถ้าลงไปพันห้าร้อยสิบห้าก็ลงไปสี่สิบห้าจุดก็พอสมควร ในกรณีที่ว่านี้ควรที่จะเอาหุ้น blue chip หุ้นตัวใหญ่หุ้นที่มันหมุนไปในทิศทางเดียวกันกับเซ็ต หุ้นที่ว่ามันไม่ได้ outperform หรือว่าเก่งกว่าเซ็ตเอามาขาย เพื่อที่ว่าหนึ่งเป็นการล็อกกำไรถ้ามีกำไรอยู่ ข้อสองปกป้องความเสี่ยงจากขาลงหรืออาจจะตกกันหัวภาพกันได้ รอให้มันไปแถวประมาณ พันห้าร้อย พันห้าร้อยสิบห้า ยืนได้มีทรายมีสัญญาณฟื้นตัวกลับตัวค่อยว่ากันใหม่ นอกนั้นก็เป็นพวกอย่าง SET fifty เออ SET fifty ความจริงก็มี ตัวเลขให้ดูอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูกันนิดหนึ่งนะฮะ ความจริงผมมี อัปเดตไว้อยู่นะ อัปเดตไว้ให้สำหรับท่านสมาชิกดูนะ ผมขออนุญาต ท่านสมาชิกเอามาให้ดูกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะที่อยู่ใน ห้องชื่อคลุกหุ้นวงใน by ณัฐวุฒิ บี สอง ก็มีคน add เข้ามาเยอะ ตอนนี้จะ pending หรือว่า add เข้ามาค้างๆอยู่ทั้งสิ้นในสามร้อยเจ็ดสิบท่าน ก็ขออนุญาตเรียนว่า ท่านที่จะเข้ามาตรงนี้ต้องพูดง่ายต้องสมัครเป็นสมาชิก ต้องจ่ายค่า member เพราะฉะนั้นที่ว่าเออค้างอยู่มาตั้งสามร้อยเจ็ดสิบท่านทำไม เจ้าหน้าที่ลูกน้องผมเขาไม่กดรับเนี่ยก็เหตุก็เนื่องจากว่าอย่างนี้ ก็คือว่าให้ท่าน add ไลน์ไปที่ต้นทานของ T O N T A N C O R P ตามที่เห็นเนี่ยบอกขอเข้ามากลุ่มนี้หน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ไปจ่ายค่าธรรมเนียมเขาตามระเบียบเสร็จก็เข้ามา ตัว SET fifty นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เอ่อ เหมือนกันกับเซ็ตคือก๊อปปี้กันมา ข้อหนึ่งคือแกว่งตัวอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้น uptrend เพราะอะไรเพราะ ข้อหนึ่งเวลาขึ้นไปทำ new high เห็นไหมครับ เนี่ยจากฐานรอบที่ผ่านมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ขึ้นไปเนี่ยทำจุดสูงใหม่ขึ้นเรื่อยๆทำฐานยกสูงขึ้นมาเรื่อยๆแต่ นับตั้งแต่ตอนเซ็ตขึ้นไปพันหกตัว SET fifty ได้ขึ้นไปแถวประมาณพันหนึ่ง เสร็จแล้วก็ตกในรูปแบบที่เรียกว่าเป็น เป็นแบบ flag flag ที่ว่านี้จะมีกรอบแนวรับใน uptrend ตรงนี้ถ้าเป็นเฉพาะวันนี้อยู่ตัวเลขแถว เก้าเจ็ดแปดจุดหกสาม แล้วผมปัดเสร็จว่า เก้าเจ็ดแปด ถ้าเป็นกรอบแนวรับที่ว่าเป็น support ล่างเนี่ยนะฮะในรูปแบบ flag เนี่ยตัวเลขอยู่แถวประมาณ เก้าเจ็ดสี่ ข้อพิจารณาคล้ายๆกันก็คือหนึ่งโดยภาพรวมโดยในแนวโน้มใหญ่ ของ ตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยอยู่ในทิศทางแนวโน้มประเภทขาขึ้น แต่ช่วงที่ผ่านมาจากแถวพันจุดมาถึงเวลาปัจจุบันเนี่ยเป็นการพักฐาน พักฐานที่ว่านี้จะมีกรอบความเคลื่อนไหวนะฮะบริเวณแนวรับ uptrend เก้าเจ็ดแปด แล้วก็กรอบล่างนะที่เป็น รูปแบบธงเนี่ยเก้าเจ็ดสี่ ก็พูดง่ายๆว่าแถวตั้งแต่ประมาณเก้าเจ็ดแปดมาถึงเก้าเจ็ดสี่เป็นแนวรับ ที่มีนัยยะสำคัญทางสถิติ ทำไมบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าในรอบที่ผ่านมาตกลงมาตรงแนวรับนี้เสร็จมันเด้งบน ตกลงมาอีกทีหนึ่งเมื่อ สักสัปดาห์ก่อนเนี่ยลงมาจากประมาณสักเก้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าบางฮะมันก็เด้งกลับ เพราะฉะนั้นเด้งลงมาเที่ยวนี้มาติด support แถวนี้ก็ควรจะเด้งขึ้นจะเด้งไปไหนจะเด้งไปแถวกรอบตรงนี้ครับ ธงด้านบนนี้เก้าเก้าห้าถ้าทะลุด่านนี้ก็มีโอกาสที่จะเหวี่ยงขึ้นไปเป็นภาพใหญ่ขึ้นไปทะลุพัน ขึ้นไปจากประมาณ เป้าหมายใหญ่เนี่ยพันสามสิบจุด อย่างไรก็ตาม ถ้าเล่นไปเล่นมาแล้วปรากฏว่าไปพังฐานแถวประมาณสักเก้าเจ็ดสี่ลงไปเนี่ยเสี่ยง จะ เป็นขาลง จะตกไปไหนจะตกมีความเสี่ยงตกไปแถวประมาณเก้าร้อยสี่สิบ หรือเก้าร้อยสามสิบ ก็ถือว่ามีความเสี่ยงจะลง ได้สักประมาณถ้าเก้าเจ็ดห้าตั้งลบเก้าสามศูนย์ก็มีความเสี่ยงจะลงไปได้ประมาณสักสี่สิบห้าจุด ถ้าแถวเก้าสี่ศูนย์ตั้งลบเก้า เจ็ดสี่นะฮะก็เป็นสามสิบจุดอยู่เหมือนกัน กลยุทธ์ควรจะต้องทำอย่างไรข้อหนึ่งถ้าท่านที่มีอยู่ ก็คือถือหุ้นเอาไว้มีสถานะที่ว่าถือหุ้นอิงในทางขาขึ้นให้ดูกรอบแนวรับด่านสุดท้าย เขต ที่ว่านี้นะครับคือจากประมาณเก้า เจ็ดห้า เป็นเกณฑ์ ถ้าไม่ต่ำกว่านี้ถือ น่าซื้อไหมน่าสนใจที่จะซื้อเพราะอะไรเพราะมันเป็นการตกปรับฐานในแนวโน้มประเภทขาขึ้นถ้าลงมาแล้วไม่ต่ำกว่ากรอบล่าง แถวเก้าเจ็ดห้า ก็แสดงว่าเดี๋ยวก็จะเด้งกลับเด้งไปไหนขึ้นไปข้างบนไปเท่าไหร่แถวเก้าเก้าห้าถ้าชนะเก้าเก้าห้าขึ้นไปข้างบนแถวทะลุพันขึ้นไปพันสามสิบ ก็น่าสนใจที่จะซื้อ กรณีที่ว่าน่าจะขายหรือว่าหันไปอิงทางขายทางขาลง ถ้าเล่นไปเล่นมาแล้ววันนี้สองวันนี้มาหลุดจากประมาณเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดห้าเด็ดขาดเลิก ที่เล่นอิงขาขึ้นมาให้เลิกเพราะอะไรเพราะมีความเสี่ยงจะตกไปแถวตั้งแต่เก้าสี่สิบไปถึงเก้าสามศูนย์ ให้ ยอมแพ้วางอาวุธ เสร็จแล้วก็ ไปมอบตัวเข้ากับฝ่ายตรงกันข้ามคือหันไปเล่นอิงทางขาลงไปเลย นะฮะ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ เรียกว่าเป็นระบบที่เรียกว่า trend following system บางทีบาง แหล่งบางแห่งที่เรียกกันว่า run trend คืออิงตามแนวโน้มของ ตลาด พยายามตัดอะไรออกไปตัดในเรื่องของอคติ bias ตัดที่สำคัญก็คือ อารมณ์ เรื่องของความกลัวกล้า อาฆาตกลัวตายขวัญเสียอารมณ์ไม่ดีอยากจะขายด้วยความว่าไม่สบายใจเพราะว่าอึดอัดอะไรต่างๆพวกนี้นะ ต้องตัดทิ้ง แล้วก็มาอิงกับแฟกต์ อิงกับแนวโน้มอิงกับเทรนด์ของตลาด เพราะฉะนั้นในเวลานี้ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของจิตวิทยาของตลาดได้รู้สึกยังไงรู้สึกว่ากลัวรู้สึกว่าขวัญเสียรู้สึกว่าใจคอไม่ดีรู้สึกจุก ติดหุ้นกันอยู่ สิ่งที่ จิตวิทยาของมวลชนในตลาดถ้ารู้สึกอย่างนี้มักจะมีแนวโน้มเป็นยังไงมักจะหนึ่งอยากจะขาย เด้งขึ้นหน่อยก็อยากจะขาย ลงมาก็อยากจะขายอยู่เฉยๆก็อยากจะขาย นะแต่ถ้าเอาตามแฟกต์นะเอาตามหลักเหตุผลวิชาการทำยังไง ก็อย่างที่ผมอธิบายไปว่า ที่ผมอธิบายยาวๆมาจบกันสั้นๆนี่ก็คือว่า เวลานี้ตลาดยังไม่ได้พังฐานเป็นขาลงเอาให้ชัดก่อน ยังเป็นอยู่ในช่วงของการปรับฐาน correction แต่น่าเสียวไส้อยู่ไม่น้อยเพราะว่าลงมาแถวบริเวณกรอบรับสุดท้ายแล้ว กรอบสำคัญไม่ใช่กรอบรับสุดท้ายแล้วกรอบแนวรับสำคัญ แนวรับสำคัญที่ว่านี้อยู่เท่าไหร่ตัวดัชนีเซ็ตนะอยู่แถวเก้า พัน ห้าร้อยหกสิบถึงพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขสุดท้ายคือหนึ่งห้าหกศูนย์ ถ้ายืนได้เด้งอย่าเด้งไปไหนพันห้าร้อยเก้าสิบพันหก อาจจะ ขึ้นไปนิวไฮพันหกร้อยห้าสิบ ตัว SET Fifty ล่ะ SET Fifty เป็นขาขึ้นเหมือนกันในภาพใหญ่แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาพักฐานปรับฐานลงมา correction แต่เสียวไส้ไม่น้อยเพราะเวลานี้กำลังมา test มาใกล้กับบริเวณกรอบ แนวรับที่สำคัญที่เห็นอยู่หน้าจอนี้ คือตั้งแต่แถวประมาณเก้าเจ็ดแปดมาถึงตัวเลขคือเก้าเจ็ดห้า ตัวเลขสุดท้ายคือแถวประมาณเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดห้า ถ้ายืนตรงนี้ได้แสดงว่าพักฐานเสร็จก็จะเด้งเด้งกลับไปไปเก้าเก้าห้า ไป พันหนึ่ง ทะลุแถวเก้าเก้าห้าพันหนึ่งจะวิ่งไปแถวประมาณพันยี่สิบพันสามสิบจุด เพราะฉะนั้น strategy ควรจะทำไง follow trend คือยังไง ก็คือหนึ่งถ้ามันยืนได้ก็แสดงว่ามันพักฐานปรับฐาน correction อยู่ในทิศทางแนวโน้มขาขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นไปรอบหน้าก็จะขึ้นไป new high สิ่งที่ควรทำทำอะไรก็คือว่าถ้ามีของถ้ามีหุ้นอยู่ถือเอาไว้ ทำไมถือเพราะว่าผมติดไม่ใช่นะเพราะว่าผมมองว่ามันลงแค่นี้เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น ขึ้นมี new high ด้วยเพราะเราก็ลุ้นที่จะมีกำไร ได้ถือ ซื้อไหมน่าสนใจ เพราะอะไรเพราะว่า ภาพของตลาดที่ว่าตกลงมากรอบ test ด่านสำคัญ ตัว SET fifty หุ้นขนาดใหญ่ตกลงมาด่านที่สำคัญ เออก็น่าซื้อ เพราะถ้าซื้อถูกทางเออยืนเหนือตรงนี้ได้ตัวเซ็ตขึ้นไปจากพันห้าร้อยเก้าสิบไปทะลุพันหกร้อยขึ้นไปพันหกร้อยห้าสิบรวย ตัว SET fifty หุ้นขนาดใหญ่เราก็ช้อนซื้อแถวประมาณเก้าเจ็ดห้า เก้าแปดศูนย์อะไรกันแถวนี้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็ ราคาหุ้นเอ่อเหวี่ยงขึ้นวิ่งขึ้น ไปแถวกรอบเก้าเก้าห้าไปพันหนึ่งทะลุพันหนึ่งขึ้นไปพันยี่สิบพันสามสิบรวย แต่ ถ้าดัชนีเซ็ตทะลุกรอบล่างแถวหนึ่งห้าหกศูนย์ลงไป มีความเสี่ยงว่าจะเปลี่ยนทางหลักพักไม่ใช่พังพักฐานแล้วพังฐานเลยแล้วก็จะตกไปพันห้าร้อย พันห้าร้อยสิบห้า ตัว SET fifty เนี่ย ถ้าพังฐานเขตประมาณเก้าเจ็ดสี่มีความเสี่ยงว่าจะตกไปแถวประมาณเก้าสี่ศูนย์ เก้าสามศูนย์ ในกรณีที่สองนี่ก็คือว่าอ้าว ก็เราเห็นอยู่แล้วที่ว่าพังฐานเสร็จมันจะตกไปนู่น คุณจะไปซื้อทำไมบอกได้ซื้อของถูกไม่ใช่นะมีถูกกว่านะมีลงไปอีก สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือว่า เอาหุ้นอะไรที่ว่ามันอิงกับตลาดไปในทิศทางเดียวกันตลาด นะฮะมีค่าเบต้า ไม่ต่างกับตลาดตลาดขึ้นขึ้นด้วยตลาดตกตกด้วยอะไรเงี้ย เอามาขาย ขายเพื่ออะไรหนึ่งล็อกกำไรถ้ายังมีกำไรสองขายปกป้องความเสี่ยงจากขาลง สาม เอ่อ ก็คือว่า เอ่อควรจะขายควรซื้อไปในกรณีไม่ควรนะ แต่ส่วนใหญ่คนก็มักจะไปทำว่าเออมันลงมาลึกๆลงมาถูกๆจะได้ซื้อมันมีถูกกว่าเพราะมันเป็นขาลง คือถ้าตัวเซ็ตที่หลุดหนึ่งห้าหกศูนย์นี่มันตกไปพันห้าไง พันห้าร้อยสิบห้าก็พันห้าร้อยหกสิบตั้งลบพันห้าลงหกสิบจุด ถ้าพันห้าร้อยสิบห้าลงไปอีกสี่สิบห้าจุดหุ้นตัวที่ว่าคุณจะไปซื้อตอนนี้มันหลุดพันหกร้อยพันห้าร้อยหกสิบมันจะลงไปอีกกี่บาทกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องคิดใช่ไหม แล้วก็ไม่ควรซื้อต้องรอใช่ไหมกรณีนั้น แล้วก็ควรขายไหมก็ควรจะขายสำหรับคนที่เล่นรอบคนที่เป็นไซเคิล เพื่อที่ว่ารักษาทุนเอาไว้เออลงไปแต่พันห้าร้อยมันยืนได้เออค่อยไปช้อนซื้อกลับ มันก็เป็นการนั้น short against port ไหมเออก็น่าทำถ้ามันหลุดใช่ไหม เออขายออกไปเสร็จก็ได้เอาเงินสดมามันลงไปข้างล่างแถวนั้นก็ค่อยไปซื้อคืน ตัว SET Fifty เหมือนกัน เฮ้ยเวลานี้น่าขายไหมมันปิดอยู่ประมาณเก้าแปดศูนย์ผมบอกว่ามันลงมาแถวมันใกล้ด่านสุดท้ายแถวเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดห้า เก้าแปดศูนย์ตัวเลขสุดท้ายเก้าเจ็ดสี่ ถ้าไม่ต่ำกว่านี้ถือแล้วมีของ น่าซื้อไหมน่าซื้อ เพราะอะไรมันก็จะเด้งขึ้นไปแถวเก้าเก้าห้าไปพันหนึ่งไปทะลุขึ้นไปข้างบน แล้วกรณีไหนน่าขายน่าวางอาวุธหรือว่าหันไปอิงว่าจะเป็นทางขาลงไปเลยก็คือมันหลุดแถวเก้าเจ็ดสี่มันลงละ จะตกไปเก้าเจ็ด เก้าสี่ศูนย์ เก้าสามศูนย์อันนั้นต้องต้องต้องวางอาวุธสำหรับคนที่มีของ หรือหันไปอยู่ทางฝ่ายตรงกันข้ามเลยนะว่าหันไปยิงเลย short ไปขายไปเลย อันที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่ก็คือว่าหนึ่งผมไม่ได้มีหน้าที่ว่ามาเชียร์หุ้น อยากให้หุ้นขึ้นเหลือเกินอยากให้ทุกคนมีความสุข happy ซื้อหุ้นเถอะครับอย่าเพิ่งไปวางอารมณ์ไม่ใช่ ผมไม่มีหน้าที่ว่าจะมาแช่งให้ตลาดหุ้นมันตก สิ่งที่ผมพูดก็คือว่า ทางเนี่ย มันจะไปทางไหน อ๋อถ้าทางขึ้นเราก็อยู่ทางซื้อ ใช่ไหม ทางลงเออเราอยู่ทางขาย เอ่อท่านจะถามกันต่อไปว่าเออแล้วหุ้นผมไม่เกี่ยวกับตลาดหุ้นผมเก่งกว่าตลาดมาก outperform เพราะว่าหุ้นผมเป็นหุ้น growth stock หุ้นผมเป็น defensive หุ้นผมกำลังจะได้ dividend หุ้นผมเป็น cyclical เป็นพวกน้ำมันพวก ถ่านหินยางพะลงพลาอะไรต่างๆค่าระวางเรือค่าขนส่งโอ้โหมันเก่งกว่าตลาดมากผมควรขายไหมพวกไม่ต้องขาย เพราะอะไร มันเก่งกว่าตลาด ตลาดตกมันตกนิดหน่อยตลาดขึ้นขึ้นดีกว่า โอเค ความจริงผมตั้งใจจะจบตอนเก้าโมงครึ่งพูดไปพูดมาก็ยาวอีก อีกสักพักจะไปอัปเดตหุ้นเด่นรายตัว ให้กับท่านสมาชิกนะครับในห้องคลุกหุ้นวงในบ่ายนะทุตทีนี้ กิจกรรมงาน ที่จะมีการจัดกันสำหรับท่านที่เพิ่งมาฟังวัน อาทิตย์จะถึงนี้ยี่สิบหก งานตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลิกห้าโมงเย็นผมบรรยาย คุยเรื่องอะไรคุยเรื่องว่าผมเห็นว่าปีหนึ่งรอบหนึ่งจังหวะดีที่สุดอยู่ช่วงนี้ก็คือว่าประกาศงบเสร็จช่วงนี้แหละเสร็จประกาศกำไรจ่ายปันผล หุ้นวิ่งขึ้นรับปันผลนี่ข้อหนึ่ง สองนอกจากจะได้ปันผลแล้วได้ส่วนต่างกำไรที่ว่าหุ้นจะวิ่งขึ้นข้อสอง ข้อสามคือว่าไม่ได้ใช้เวลานานเป็นปีเป็นชาติซื้อเสร็จแล้วโอ้โหรอกันเป็นปีเป็นชาติไม่ใช่แค่สามเดือน คือซื้อหุ้นช่วงนี้ไปขายประมาณไม่เกินกลางเดือนพฤษภาคม ผมก็เลยเรียกว่ารวยสามเด้งแต่ว่าจัดให้เฉพาะท่านสมาชิก ท่านสมาชิกก็จองที่นั่งกันมาก็แล้วกันตามเบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด หกพันหรือ ไลน์ต้นฐานของ ส่วนท่านที่เป็นสมาชิกมาฟังผมอยู่เวลานี้ง่ายๆครับ สมัครเป็นสมาชิก มีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นเบาๆแค่ สามพันแปดร้อย บาทก็เข้ามาเป็นสมาชิกก็เป็นสมาชิกก็มาฟังมาคุยกันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ผมก็จะคัดเลือกหุ้นเด่นให้ประมาณ ห้าหก ตัว ที่ว่าหวังผลระยะสั้นประมาณสักสามเดือน ที่จะรวยทั้งปันผลแล้วก็ในเรื่องของ Capital Gain ในเวลาไม่เกินสามเดือน สอง ท่านที่สมัครสมาชิกช่วงนี้ผมมีคู่มือตลาดหุ้นไทย ไตรมาสสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบให้ท่านก่อนใคร แล้วก็สามเชิญท่านเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มไลน์กลุ่มหุ้นวงใน by ณัฐวุฒิอัปเดตข้อมูลสดๆรวดเร็วทันใจไวกว่าใคร สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็รับสิทธิพิเศษต่างๆนี่นะครับศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เนี่ยศูนย์ เก้า แปด หกพันหรือ add ไลน์มาที่ต้นทานขอบบอกว่าสมัครเป็นสมาชิกเพื่อที่จะเข้างานเพื่อที่ว่าจะรับคู่มือตลาดหุ้นไทยไตรมาสสองโอเคครับหมดเวลานะครับผมพูดมาวันนี้ก็เข้าใจว่าคงละเอียด แล้วก็คงจะทำให้ท่านทำตัวได้ถูกอย่าไปงงๆแล้วก็ใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึก เพราะความกลัวเพราะความกล้าขวัญไม่ดีนะฮะจุกอก ก็เลยขายหรือซื้ออะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ เทรดตามเทรนด์ รวย เทรดตามอารมณ์ของเธอสวยนะฮะ โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ